นะฟ้าชื่อแต่ละคน
จึง จึงจึงจึง
หน้าตาเป็นโคตรจิ้นเหลนมากเลยอะ
เกมนี้มันมีอาวุธแค่ดาบกับธนูเหมือน Minecraft นั่นแหละ
แล้วเราต้องทำยังไง เราต้องทำยังไงทันที
เอา ว่าเกิดไหนกันอ่ะ
โอ้โหผมก็ไม่รู้นะเกิดไกลมากเลยอะ
เกิด อ๋ออยู่ไหนกันเนี่ย
เออ อยู่ไหนกันนี่ มัน
ทำตาม quest บอก
เนี่ย
ทำตาม quest มาก่อนเนี่ย
ติ๊กติ๊กได้ไหมกด Q หรือเปล่าวะอ๋อกดติ๊กอ๋อนี่ติ๊กกดนิ้วกลางกดเมาส์กลางคลิก
เดี๋ยวนะ เกมฟรีไม่ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ได้ ไม่ตีพวกชาวบ้านแล้วกันรู้สึกถ้ากูไปตีทีกูโดนลุมตืบเนี่ย
อ่าเขาตีชาวบ้านตายหมดละ คือต้องทำบ้านใช่ไหมเนี่ย
จะเอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆอะประเด็นนะ
ได้ทำบ้าน
เออเออ
ไม่มันจะมี quest end game ก็คือไปตีกับมังกือ
อืม
เกมนี้มีบอสด้วยนะลืมบอก
ซอยผมแน่
วันที่หนึ่ง
ซอยผมแน่
จะซอยจังไหนล่ะคุณเธออยู่ใส่ข่อยยังมาหูเลย
ก็ยุเควสรักเนี่ย
อ๋อรู้แล้วกูเลือกโหมดผิดแล้วไอ้เหี้ยกูไปเลือกเป็นอะไรกูเลือกเป็นไอ้นั่นกูเลือกเป็น Battle Royale
What the fuck
ไอ้
เออยังไงยังไงฮะจังหวะนี้จังหวะนี้
เหี้ย
อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย วิ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
เออนิดเดียวนิดเดียว เออว้า อ๋อ
มันมีอะไรนี่ไงที่เดียวกันเลย
ยังไงอยู่ด้วยกัน เออ
เมื่อกี้เหี้ยอะไรวะ
อะไรจะต่อยกันแล้วเรามือดาเมจ จะต่อยกันอีกแล้ว
แป๊บหนึ่งขอเตือนก่อนเห็นเป็นรูปปั้นนะเห็นเป็นรูปปั้นอย่าไปกดนะอันรูปปั้นอันไหนถามผมก่อนผมจะได้บอกเป็นรูปปั้นอะไร
เฮ้ยเราต้องบิ๊กชักแล้ว
ถ้าจะ
บิ๊กชัก
กดถ้ากดมั่วซั่วโอ้โหบอสโผล่มาตอนของยังไม่พร้อมนี่สนุก
<laughs> สนุก
สนาม
อนาถา
แล้วผมเตือนเรื่องหนึ่งไว้ก่อนก็คือบอสจะไม่หายไปจนกว่าเราจะตาย
อืม
จริงเหรอ
ต่อยเพื่อนต่อยให้คุณสาอยู่สุดขอบโลกอ่ะมันก็จะตามไป
มันก็จะตาม
ไอ้
<laughs>
จริง
ผมเตือนแล้วนะ มาผมบอกมาเดี๋ยวผมบอกว่ารูปปั้นบอสจะเป็นยังไง
เนี่ย
รูปปั้นบอสอยู่ใกล้ๆมีอยู่อันหนึ่ง
เนี่ยตรงเนี้ยตรงหน้าเลยเนี่ยเนี่ย
ใช่ อันนั้นอย่าไปหากดนะเดี๋ยวผมบอกอย่ากดอย่ากดนะเดี๋ยวตามผมมาก่อนตามผมมาเห็นรูปไอเห็นแท่งอย่างนี้ไหม
อ่าฮะ
กดได้เลยจะเป็นมอนธรรมดาโผล่มาเฉยๆแค่ตีมันจะเป็นเตียวของ
อ๋อ อ๋อจะเออ เออ เออ
โอ้ raptor พวกนี้ตีง่ายอยู่หรอก
โอ้โห เออใคร
เฮ้ยเอ้
เออวัดจะ
เดี๋ยวใครกดใครกด
ชิบหายแล้ว
ใคร
ชิบหายแล้วกูแล้วกูไปแล้วตัวใครตัวใคร
กด
ตัวใครตัวมัน
สาคุณกดอะไรไม่กดคุณกดมาที่จอนี่
เอาก็บอกว่าเดี๋ยวกดก่อนค่อยถามไม่ใช่เหรอ
คนก่อน โอ้
ก่อนก่อนถามก่อน ไม่ผิดหรือเปล่าเรา
กูจะตายแล้ว
โอ้ยเจอกันจ้า
มีกันนะ เอาคุณจ๋า
เฮ้ยตีเข้าอยู่ดิแต่ตาย
ชิบหายละชิบหายละ ชิบหายละ
ตีเข้าอยู่
ชิบหายละ
ตีเข้าอยู่
ชิบหายละชิบหายละ
ได้วิ่งวิ่งเก็บ stamina แล้วรอวิ่งยาวๆเลย
โอ้โห
สนุกแล้วมึงทีนี้สนุกมึงไหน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 ตัวคนเดียวจะเอาบอสอีกตัวจะเป็นอะไรไป
คุณสาไม่ขุดไม่รู้ตัว
ไอ้นี่ดิ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรนะคือ กำลังตัดไม้ตัดตีมอนอยู่เว้ยแล้วประเด็นคือ แล้วหันไปเจอเอ๊ะทำไมมันมอนฟ้าวะคุณสาเดินมาด้วยความ โอ้โหเดอะแฟต ดิจิตอล
ตอนนี้รู้ไหมเหมือนอะไรอะ Fortnite อะตอนเนี้ย
จะเอ๋
ว้าว ไม่เห็นข้างหลัง สนุกสนาน
สนุกสนานเลย
แตกเลย
บอกแล้ว เรียกบอสทีมมันตามสุดจะขอบแบบ